Too late now, I remember everything. And how careless we got. It's too late now, I remember you and me. And how careless we
It's too late now, I remember everything.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมยอดชายเกมเมอร์นะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยก็จะมาเล่นฟอเรนติโนในตำแหน่ง Dark Slayer นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ
Speaking my heart like it really is. 'Cause I can't take another no. I see, I like, I go, I get.
เกมเริ่มแล้วนะครับ ก็พักหลังๆมาเนี่ยผมไม่ได้เล่นสายแบบไปทางแทงนะครับ ผมเล่นไปทาง rune คิแล้วก็เล่นกึ่ง damage นะครับ ก็เซต item ก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับผมเนี่ยการออกหมัดก็เหมือนการออก item โจมตีนะผมว่านะ ตั้งแต่ออกมาก็คือรู้สึกว่าตัวมันไม่ได้หนาขึ้นเลยนะ แต่กลับแบบมี damage เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีความถึกในตัวด้วยนะครับ
I got my lows, I got my highs. Moving I'm close to my goal. Time is now, place is here to rise. Filling the holes of my soul. I see, I like, I go, I get. No one can hold me back. I see, I like, I go, I get. Go, I get, go, I get, go, I get.
ผมเสียเลือดไปเยอะนะครับแบบตอนที่ผมเวลหนึ่งนะ โอ้โห สู้ไม่ได้นะครับ ตอนแรกๆนะลิกเตอร์มันเข้าๆออกมาบ่อยๆนะครับ โคตรน่ารำคาญนะครับ ก็เรามาทันป่าตีมังกรเล็กพอดีนะครับ ไหวอยู่ครับตอนนี้ทรงดีครับ โอ้เหลือมะมานะ
Speaking my heart like it really is. I see, I like, I go, I get, go, I get. No one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now. I see, I like, I go, I get.
ทรงไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ผมต้องขึ้นไปเติมนะ ถ้าขึ้นไปผมว่าผมน่าจะเก็บงานได้นะครับ เพราะว่าเขาน่าจะเท skill ใส่เพื่อนเราหมดแล้วนะครับ
Three, two, one.
โอเคครับ เก็บงานได้สามตัวนะครับ สามตัวเลยนะ ตอนนี้ต้องกลับไปกันบ้านนะ เดี๋ยวลิกเตอร์มันดันนะครับ แต่ก็ยังไม่ห้านาทีนะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับ
In the dark of night,
ก็ป่าเราไปบวกบนนะ เอาคีปป่านิดๆหน่อยๆป่าไม่ว่าหรอกครับ ผมว่านะ ไม่ได้ถามป่าด้วยดิ <laughs> แต่จริงๆเอาได้นะครับ เอาได้นะ คีปตัวสองตัวนะ แต่อย่าเอา buff เขานะ
Everyone is lonely
เชี่ยติว่าวโอ้โห ตาย ตายครับ ตาย รอดไหมวะ เอ้ย รอด โอ้โห กดแข็งถูกเวลานะ เมื่อกี้ กลับไปกันเลนครับ ตอนนี้ มันจะห้านาทีแล้วนะอีกนาทีหนึ่งนะ
Unity. My energy, my guiding light. We are unity. We are unity. We are unity. Although the rain might pour,
เฮ้ย ลิกเตอร์ เลือดครึ่งหลอด ผมว่าเอาได้นะ ถ้าดักตรงนี้นะ โอ้โห ปาดอกไม่โดน
Wakes the wave, but through it we are brave. Everyone is
เราถ้าเราปาดอกไม่โดนแล้วเดินเก็บดอกไม่โดนแบบเมื่อกี้เนี่ยจริงๆไม่ควรไล่ต่อนะ แต่ผมผมมั่นใจใน damage แล้วก็เลยตีสดเอาแล้วก็กดท่าสองรอดอกมานะเมื่อกี้
Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony. By your side, we are unity. You are my energy, my guiding light. We are unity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 . You are my symphony. By your side, you are my energy, my guiding light. Unity.
Honey, I'm a perfect ten. What does perfect even mean? Is there even such a thing?
โอ้นิดเดียวเองอ่ะ ผมเมื่อกี้ผมพลาดนะ ผมหิวเองนะ ถ้าไม่หิวเมื่อกี้น่าจะได้แล้ว น่าจะน่าจะรอดนะ ไม่ใช่น่าจะได้
Expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute.
โอ้โหลาดด้วย ตีตั้งนานนะฮะ ตีตั้งนานนะ โอ้โห ไอ้นี่ ก็ช่วงหลังห้านาทีเนี่ย ยืนติดกับเลนไว้นะ ถ้าออกไปเติมเติมได้ครับ แต่ว่าจังกะจังหวะดีๆกะเวลาให้เหมาะสมนะครับ เพราะว่าถ้าเราเติมผิดจังหวะเนี่ย มีโอกาสป้อมแตกได้นะ อู้เฉียวไป เกือบตายครับ เกือบตาย เพื่อนมาซ้อนทันนะ ตอนนี้น่าจะได้แล้วครับ โอ้เลือดเราโลมากนะ เดี๋ยวเก็บคีปตัวนี้เสร็จแล้วเรากลับบ้านนะครับ โอ้เกือบตายครับ เกือบตายทุเรนแรงนะเนี่ย แรงมากครับ ผมเพิ่งไปเติมเลือดมานี่ต้องกลับบ้านอีกแล้วนะ โอ้โห ยอดจริงๆ เฮ้ย เลกเตอร์ เดินกลับบ้านดีกว่า ผมเดินเลยนะ เดินเลยนะ
These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute.
โอ้โห ป้อมกลางแตกนะ ผมสัมผัสได้ถึงเกมตึงนะตานี้นะ
Oh, honey, I'm a perfect ten. Whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect.
โห วัดไม่ไหวนะ วัดไม่ไหวต้องออกนะครับ ต้องออกนะ
Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect. Oh.
โอ้โหลำไม่สุดสักตัวนะเมื่อกี้ มันจะไปเร็วมากก็ไม่ไปอ่ะเมื่อกี้มันไปโดนทูเลนเฉยเลยนะ ว่าไงลิกเตอร์วัดไหมเพื่อนเฮ้ยดอกโดนนะดอกโดนนะ ไปเลยอย่างนี้ ดอกโดนอีกรอบสวยเลยโอ้โหพิ้วจริงๆครับลิกเตอร์โอ้พิ้วมาก ดอกโดนอีกแล้วโอ้โหไล่ไม่ถึงนะครับไล่ไม่ถึง ดันป้อมดีกว่าครับเผื่อได้ลิกเตอร์ด้วยนะ วัดอีกรอบนะ อู้ได้แล้วนะครับเอาคีปหมดพอดีนะโอ้โหเสียดายครับเสียดาย ไม่เป็นไร ผมเล่นไอเทมตามนี้นะก็จะเป็น rune critical นะครับเป็น rune critical นะทำให้มันตีรัวๆตอนที่ลำเนี่ยมี damage critical มาเสริมด้วยเนี่ยมันจะ ช่วยให้ฆ่าอีกฝั่งได้ไวขึ้นนะครับโดยเฉพาะช่วงแบบตอน carry อะไรเงี้ยผมจิ้มบางทีมันติดคีขึ้นมาก็ตายเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าไม่ออกหมัดได้ไหมไม่ออกก็ได้ครับไม่ออกก็ได้นะจะเปลี่ยนเป็นดาบแดงก็ได้นะครับแต่ผมว่ามันบางเกินนะผมก็เลยออกหมัดมานะครับเป็นคล้ายๆไอเทม damage ด้วยแล้วก็มีเลือดแท้งด้วยนะครับมีเป็นแบบเป็นเกราะเป็นโล่เพิ่มค่าดูดเลือดด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ